อ่า คนไป ทีนกำลังคนอะไร วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีม
แล้วหนูกำลังทำอะไรครับ รู้เปล่า
วิปปิ้งครีม
ทำขนมเขาเรียกว่าอะไร พานาคอตต้า
อะ
พานาคอตต้า
พานาคอตต้า
เออกินเป็นเปล่า
อืม
เอาไหมไหนคนลูก
<laughs> มันจุกแล้ว
สุกยัง
จุกแล้ว
เอานี้เทมา เทมา เท ค่อยๆเท เทไป หมดเลย งั้นมันขูดกัน อ่ะคน
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนหรอก อ่ะ คน
ไฟมันดับแล้ว
ดับแล้วพี่นุ้ยปิดไฟแล้ว คนให้ละน้ำตาลละลาย
ดูดิมันเป็นฟองแล้ว
ฟองไหมไป เอามา ลงมาตามมา
นี่
ตามมาที่โต๊ะเร็ว
ต้องเอาไว้นี่ออกก่อน
ทำไมลงไม่ได้เหรอ อ่ะจับเก้าอี้ดีๆ เออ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 อ่ะกระโดดลง ตุ่ม อ่ะทีมาคนแล้ว
ต้องหนูต้องจับมือ
ขึ้นไปยืนข้างบน
เนี่ยนั่งดีกว่า
เดี๋ยวโดนหม้อนะ ยืนเลย คนอย่างเงี้ย คนให้มันหายร้อน
ร้อนป่ะนะ
ไม่ร้อน
วิร้อน
ไม่ร้อน
ร้อนร้อนหนูไปไปไป
คนเด็คนไปด้วย พูดไปด้วย คนไปด้วย
ไปซื้อขนมที่ว่ามีลูกแก้วลายสีอะ
ลูกแก้วที่ไหน
ลูกแก้วที่ร้านตรงนี้นะ
ร้าน ร้านค้า
เออมันเขาแถมลูกอมด้วย
แล้วได้ซื้อมาไหม
ไม่ได้ซื้อ
ทำไมอ่ะ
พี่อยู่ไม่ได้ซื้อ
ก็ใช่ไง ใครเขาให้เล่นกัน
พี่อามันมีเยอะเป็นฝูงเลย
แล้วหนูชอบไปขอของใครอ่ะ ชอบไปขอเพื่อนพี่อาร์มใช่ป่ะ
อืมขอพี่อาร์มเอง
เพื่อนพี่อาร์มชื่ออะไร
ไม่รู้
ที่เขาเล่นลูกแก้วเหมือนกันอ่ะ
หลายคนเลย
เหรอ อ่ะคนไป
มันเป็นฟองเยอะแยะเยอะแยะแล้วนะ
อืม
ต้องใส่พะโล้เอาไป